สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอล้านดวง 1959 อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูในหัวข้อที่ว่า <coughs> คนที่ห่างไกลนะคะ เขาอยากคุยอะไรกับคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ไพ่กระเด็นออกมา โอ้โห เขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ เขาพยายามที่จะส่อง พยายามที่จะมอง อยากที่จะเดินทางมาหาคุณเร็วๆนี้ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงนะคะ มีคนเข้าหาเยอะแล้วก็มีเสน่ห์สุดๆนะคะ ทำงานหลายอย่างก็ได้ อาจจะมีธุรกิจหรือว่ามีหน้าที่การงานที่ต้องเดินทางไปดูงานหลากหลายประมาณนี้นะ เขาเป็นคนเก่งนะคะ แต่เป็นคนที่แบบมีเสน่ห์นะ แสดงว่าเขาดูดีมากๆเลยนะ คนต้องเข้าหาเขาเยอะ บางคนรับราชการก็ได้นะคะ ดูมีตำแหน่งนะ ดูเป็นคนที่ต้องเดินทางเป็นประจำก็ได้ เหมือนอยากติดต่ออยากส่งข้อความนะคะ คุณกับเขานะคะ อาจจะคุยกันแบบ คุยสื่อสารกันพอเข้าใจประมาณเนี้ยนะ จะไม่ค่อยได้คุยกันยาวๆสักเท่าไหร่นะคะ หรือว่าบางคนนะคะ อาจจะไกลหรือว่าบล็อกกันไปแล้วก็ได้ หรือว่าบางทีเวลางอนกันก็ปิด เวลาดีกันก็เปิดประมาณเนี้ยนะ เดี๋ยวบล็อกเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดประมาณเนี้ยเนาะ ทะเลาะกันเป็นประจำก็ได้บางคู่นะ มีความหึงหวงก็ได้นะคะ เพราะว่าแปดไม้เท้าแม่หมอว่าดูมีเสน่ห์คนเข้าหาเยอะ มันก็อยากคุยกับคุณนะ อยากคุยกับคุณแล้วก็อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณด้วย บางคนอาจจะทำงานด้วยกันหรือว่า คุยข้อความกันหรือว่าบางคนแบบ อยู่ไกลกันเนาะ อาจจะนัดเจอนัดเดทนัดดิ้งกันเร็วๆนี้ก็ได้นะคะ เขากำลังวางแผนที่จะเดินทางมาหาคุณก็ได้มาพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าคนไกลนะคะ เนี่ย ความสัมพันธ์นี้เขาบอกว่าคุณไม่ยอมเขานะคะ คุณอาจจะงอนเขาหรือว่าไม่พอใจเขาก็ได้ แต่ความสัมพันธ์นี้ มันเงียบกันก็จริงนะคะ มันห่างไกลกันก็จริง แต่ก็ยังรอดูท่าทีของกันและกันอยู่นะคะ คุณก็ยังรอข้อความจากเขานะคะ รอการติดต่อจากเขา ยังอยากที่จะเคลียร์กับเขาอยู่ก็ได้ ยังไม่ตัดเขาไปทีเดียวนะคะ ความสัมพันธ์นี้ดูมีความต่างวัยสูงก็ได้ คุณอาจจะกลัวเขาไม่จริงจัง หรือว่ากลัวเขามาเล่นๆประมาณนี้นะ ความสัมพันธ์นี้มันต้องเคลียร์ มันต้องคุยกันนะคะ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกว่ารอนะคะ รออย่างใจจดใจจ่อก็ได้ หรือว่า มีการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันก็ได้นะ เนี่ยดูมีแต่ไม้เท้านะคะ แสดงว่าเป็นคนเก่งและขยันมากๆเลยนะ ดูเป็นคนที่ชอบที่จะทำงาน ชอบที่จะเรียนรู้นะคะ มีความกระตือรือร้น มีเสน่ห์นะ มีไฟในการทำงานมากๆเลย ตอนนี้น่าจะมีการหันหลังจากกันไปแล้วก็ได้นะคะ ต่างรอนะ ดูเหมือนรอข้อความของกันและกันก็ได้ รอการติดต่อสื่อสารนะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ มีใครหลายๆคนเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์มากกว่าหนึ่งก็ได้ คนคนนี้อยากร่วมงานนะคะ อยากพูดคุยหรืออยากติดต่อกับคุณ อยากเจอคุณมากๆเลย แต่อาจจะมีภาระหรือว่าอาจจะมีคนข้างหลังนะคะ ที่เขาต้อง support หรือมีสิ่งที่ต้องทำนะคะ ทำให้คุณกับเขาต้องหันหลังจากกัน แต่ความรู้สึกนะคะ ยังต้องการหรือยังอยากที่จะคุย หรือยังอยากที่จะมีกันและกันอยู่นะ เขารู้สึกว่าคุณดูมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เก่งมากด้วย แต่ตอนนี้น่าจะ มันเป็น Page of Swords อะ น่าจะเงียบหรือมีการงอนกันหรือมีความไม่เข้าใจกันก็ได้นะคะ มันรอเคลียร์กันก็ได้ตอนนี้ ความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตามติดก็ได้ นะคะ ตามติดส่งข้อความหรือโทรประมาณนี้นะ หรือว่าเขาอยากที่จะให้คุณเป็นแบบนั้นเหมือนที่เคยเป็นก็ได้นะคะ คุณอาจจะคุยกับเขาตลอดหรือทักหาเขาคุยหาเขานะคะ เหมือนรู้สึกว่าต้องการเขามากๆเลยความสัมพันธ์เนี้ยนะมันมี เสน่ห์ในความสัมพันธ์มากๆเลย มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีเสน่ห์มากๆอะนะคะ และเป็นคนที่มั่นใจในความคิด มั่นใจในตัวเองมากๆนะคะ ว่าตัวเองดูดี หรือว่าหน้าที่การงานดีประมาณเนี้ยนะ ทำให้มีคนเข้าหาเยอะนะ ตอนนี้อาจจะรอการติดต่อจากคุณก็ได้นะคะ ดูมีความต่างวัยสูงนะ เนี่ย ตอนนี้น่าจะทะเลาะกันนะคะ มันต้องเคลียร์นะ เขาไม่มีความสุขนะคะ ในจุดที่เขาอยู่ เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาโดดเด่น หรือเขารู้สึกว่าเขาอาจจะ ไม่สนไม่แคร์นะคะ แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าในตอนที่คุณกับเขาห่างกัน หรือมีการทะเลาะกันหันหลังจากกันน่ะ เขารู้สึกว่าเขาต้องระมัดระวังตัว หรือเขาคอยดูท่าทีของคุณอยู่ตลอดเวลาเลยนะ คุณดูไม่สน คุณดูไม่แคร์เขานะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่หันหลังแล้วก็จบกันมาแล้วก็ได้นะคะ เขายังต้องการที่จะเคลียร์ ยังต้องการที่จะคุยกับคุณอยู่นะ อาจจะมีแบบ เรื่องผลประโยชน์ เรื่องรายได้นะคะ หรือเรื่องคำพูดบางอย่างนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ คนคนนี้ดูเก่งนะคะ ดูไม่ยอมใครอ่ะ ตอนนี้เป็นฝ่ายเขาเสียเองนะคะ ที่เขารู้สึกเหนื่อย เหนื่อยที่ต้องเก๊ก หรือเหนื่อยที่ต้องมีอีโก้ใส่กันประมาณนี้นะ หรือว่าพอคุณเงียบ พอคุณหันหลังจริงๆนะคะ เขาก็ต้องการที่จะเคลียร์เห็นไหม ต้องการที่จะง้อคุณจาก5ดาบเป็น1ถ้วย เหมือนรออ่ะ รอการติดต่อนะคะ เงียบกันไปนะคะ ห่างกันไปเรื่อยๆนะ แต่ความสัมพันธ์นี้ก็ยังมีแบบ มีการส่องก็ได้นะคะ ต่างคนต่างส่องกันก็ได้ เหมือนมันเงียบมันหายกันก็จริงอ่ะ แต่ยังมีการส่องกัน ยังดูท่าทีของกันและกันอยู่ เห็นไหม 5ดาบแล้วก็1ถ้วย เขาอยากที่จะง้อคุณนะคะ อยากที่จะบอกรักนะคะ อยากที่จะบอกความคิดถึง เนี่ยมันเป็น1ถ้วยอ่ะ อยากให้คุณเข้าใจในความรู้สึกของเขา แต่คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่เก็บความรู้สึก เขาขี้อายมากๆนะคะ ไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึก อยู่กับคุณนะคะ คุยกับคุณแล้วมันมีความรู้สึกว่ามีความสุขนะคะ หลังจากที่คุณกับเขาเงียบหายกันไปนะ เขาอาจจะดูมั่นใจในตัวเองมากๆนะคะ ในที่ผ่านมานะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าโอ้อยากง้อคุณหนักมาก แต่ไม่กล้านะคะ เนี่ยอยากเริ่มต้นใหม่ อยากกลับมาเริ่มต้นขั้นใหม่นะคะ พูดกันดีๆนะคะ บอกรัก บอกคิดถึงประมาณเนี้ยนะ เนี่ย ตอนนี้คุณดูนิ่งนะคะ คุณดูแบบรักตัวเอง คุณดูหันมาโฟกัสตัวเองมากๆเลย ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณดูเก่งนะคะ ดูมีความมั่นใจและดูมีความรักความมั่นคงสุดๆ คุณนิ่งมากๆเลยนะ คุณนิ่งมากๆนะคะ คุณโฟกัสในสิ่งที่คุณทำนะ แต่คุณก็ยังรู้สึกดีถึงเขาอยู่นะคะ ก็ยังมีเขาอยู่อะนะคะ มันเป็นควีนเหรียญ แต่รู้สึกว่ามีอะไรที่ต้องรับผิดชอบนะคะ มีอะไรที่ต้องให้ทำอะ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนิ่ง แล้วก็หันมาโฟกัสตัวเอง แล้วก็อยากที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอดูสามไม้เท้าสิ โอ้โห คนคนนี้ดูมีอายุเยอะที่ต่างกันกับคุณนะ แล้วก็ ดูมีเสน่ห์ดูเก่งนะคะ ดูเป็นคนที่ความรับผิดชอบสูงมากมากจริงๆนะคะ เห็นไหมอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวหัวหน้าองค์กรหรือว่าการทำงานของเขานะคะ มันต้องอยู่ภายใต้ความกดดันก็ได้เนี่ย มีความเสี่ยงมากๆในการทำงานนะ อาจจะอยู่ไกลนะคะ คุณกับเขาอาจจะจบกันมาแล้วก็ได้ มีหน้าที่การงานการเงินที่ต่างกันด้วย คนคนนี้นะคะ เป็นคนไกลแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ อาจจะเป็นคนแบบ ไม่ค่อยพูดนะคะ นิ่งๆก็ได้นะคะ แต่เวลาพูดทีก็พูดแรงประมาณนี้นะ พูดห้วนๆ พูดไม่หวานนะ ส่วนมากเขาจะโฟกัสที่งานมากกว่า โฟกัสที่งานที่เงินแล้วก็ธุรกิจนะคะ แต่ว่ามีคนเข้าหาเขาเยอะไหม มีคนเข้าหาเยอะนะคะ ด้วยตำแหน่ง ด้วยภาพลักษณ์ ด้วยหน้าที่การงานการเงินของเขาก็ได้นะคะ เห็นไหม 10 เหรียญ เดท แล้วก็เขาไม่ค่อยแคร์ใครอะ เดท แล้วก็6ดาบ คนคนนี้เป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะ ตั้งใจแล้วก็ ชอบที่จะทำงานนะคะ ต้องการความสำเร็จในชีวิตสูงนะ มีประสบการณ์สูงมากนะคะ เขาผ่านชีวิตที่ เลวร้ายหรือว่าเขาอาจจะมีประสบการณ์หรือมีอายุที่แตกต่างกันกับคุณจริงๆนะคะ ผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆมาเยอะนะ เหมือนรอการติดต่อจากคุณ แต่ตอนนี้น่าจะนิ่งนะคะ อยากจะเจอคุณมากๆเลย อยากให้คุณเปิดใจนะคะ อยากที่จะกอด อยากที่จะแบบอยู่กับคุณอะนะคะ อยากที่จะสร้างครอบครัว อยากที่จะเดินทางมาหาด้วยนะ แต่ด้วยภาระของเขาหนักจริงๆนะคะ เขาต้องโฟกัสธุรกิจหรือว่าครอบครัวของเขา หรือว่าหน้าที่การงานก็ได้ บางทีมันก็ต้องใช้เวลานะ ควีนเหรียญคุณดูรักความมั่นคงหรือคุณดูแบบดูนิ่งมากๆเลยนะ เห็นไหมจาก5ดาบ จากที่เขาเดี๋ยวแม่หมอขยาย5ดาบสิ โอ้ เขาดูดีนะคนคนนี้10ไม้เท้า เนี่ย เขารู้สึกว่าคุณตัดเขานะคะ คุณไม่สนใจเขา อยากให้คุณหันมาแบบคืนดีกับเขา บอกรักเขา บอกคิดถึงเขา หรือว่ามีความรู้สึกให้ดีๆให้กันเถอะประมาณนี้นะ อาจจะเป็นคนไกลนะคะ เป็นคนต่างชาติก็ได้นะ หรือบางคนเป็นคนที่มีเสน่ห์รับราชการก็ได้นะคะ เป็นคนเก่งอะ่ะ คนที่เดินทางอยู่ตลอดเวลาก็ได้ 10ไม้เท้าดูมีอายุเยอะนะ บางคนรับผิดชอบสูงด้วยนะคะ ไม่ค่อยมีเวลานะ ทำงานเยอะทำงานแบบ7วัน10วันแบบทำงานทั้งอาทิตย์ประมาณเนี้ยหรือว่าอายุเยอะแล้วก็ยังต้องทำงานประมาณเนี้ยนะเป็นคนที่รับผิดชอบสูงแล้วก็ ด้วยธุรกิจด้วยตำแหน่งด้วยความรับผิดชอบที่ต้องทำก็ได้นะคะ เห็นไหมเนี่ยเขามีแต่งานแล้วก็เก่งแล้วก็อยู่กับผู้คนอยู่กับการติดต่ออยู่กับการพูดคุยตลอดนะ อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เนี่ยคุณดูมีเสน่ห์มากเลยนะ อยากที่จะทักนะคะ อยากที่จะเดินทางมาหานะคะ อยากที่จะรู้ว่าตอนนี้คุณมีใครแอบซ่อนเขาไว้หรือเปล่า คุณดูไม่เปิดเผยนะคะ คุณดูเงียบ คุณดูเก็บตัว แล้วคุณดูนิ่งมากๆเลย เขายังหลงเสน่ห์ เขายังคิดถึงคุณนะ เนี่ยเขารู้สึกว่าคุณเหมือนมีใครนะคะ คอยช่วยเหลืออยู่ข้างหลังประมาณเนี้ยนะ เพราะว่าคุณดูดีแล้วก็ดูมีเสน่ห์แล้วก็ดูแบบ ไม่ค่อยเปิดเผยนะคะ อะไรในชีวิตสักเท่าไหร่นะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ลับๆ หรือว่าไม่สามารถเปิดเผยได้นะ มันไฮพรินเทสขึ้นอะ หรือว่าเขายังอยากที่จะมีคุณ ยังอยากที่จะบอกรักนะคะ ยังอยากที่จะเจอคุณนะ แต่ความสัมพันธ์นี้นะคะ มีใครหลายๆคนเข้ามาเกี่ยวข้องนะ เนี่ยดูมีความต่างวัยสูงเห็นไหม Queen of Pentacles แล้วก็ Page of Pentacles ดูมีความต่างวัยสูง อยากเริ่มต้นนะคะ อยากเดินทางมาหานะ ต่างคนต่างโฟกัสในเป้าหมาย ต่างคนต่างโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองคิด ในสิ่งที่ตัวเองทำนะ เขารู้สึกว่าคุณดูดีนะ คุณดูเปลี่ยนไปนะคะ คุณดูนิ่งขึ้นด้วย และคุณดูเก็บตัว คุณดูไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกหรือว่าคำพูดสักเท่าไหร่นะ เนี่ย ความสัมพันธ์นี้ต่างแอบส่องนะคะ แอบมองหรืออยากที่จะรู้นะคะ เนี่ยเขายังอยากที่จะเคลียร์นะคะ ยังอยากให้คุณมั่นใจ อยากแต่งงานกับคุณนะ แต่รู้สึกว่าบางอย่างมันก็ต้องรอนะคะ รู้สึกว่ามันยากจังเลยในความสัมพันธ์นี้นะ มันต้องใช้เวลาก็ได้นะคะ เขาเหนื่อยมากๆเลยกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ว่าเขาก็อยากที่จะชัดเจน อยากที่จะแสดงให้คุณเห็นนะคะ ความสัมพันธ์นี้มีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรือว่าต่างคนต่างไม่ยอมกันนะ ต่างคนต่างเก่งทั้งคู่นะคะ มีประสบการณ์ทั้งคู่เนี่ย ดูเป็นคนไกลแล้วก็นิ่งนะคะ ต้องการพัฒนาความสัมพันธ์นะ เนี่ย คุณอาจจะน้อยใจเขานะคะ ที่เขาไม่สนใจหรือว่าเขาไม่ได้โฟกัสคุณก็ได้นะคะ ต้องการความเท่าเทียมอะหรือว่าต้องการ ความชัดเจนให้มากกว่านี้นะคะ เนี่ยเขาอยากที่จะดูแลแต่ว่ามันมีหกเหรียญมาสองไม้เท้าแล้วก็หกดาบมา อยากที่จะมีอยากที่จะดูแลนะ อยากที่จะดูแลอยากที่จะช่วยเหลืออยากที่จะมีกันและกันอะแต่ว่าเปิดเผยไม่ได้นะมันมีหกเหรียญมาหกดาบมาแล้วก็สองไม้เท้ามา เหมือนอยากที่จะมีกันและกันแบบนี้นะคะ อยากที่จะเจ็ดเหรียญ อยากที่จะให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะมันพัฒนาแล้วก็มันมีกันและกันคอยดูแลซึ่งกันและกันนะ เหมือนอยากให้สบายๆไม่ต้องคิดมากประมาณเนี้ยนะแต่ความสัมพันธ์นี้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องการที่จะเคลียร์แล้วก็ ชัดเจนมากกว่านี้ก็ได้นะ มันเหมือนเขาอยากสบายๆอะนะคะแต่ว่า มันเปิดเผยไม่ได้ความสัมพันธ์นี้นะคะเหมือนอยากให้คุณเข้าใจเขาก็ได้นะ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเรียกร้องความชัดเจนหรือน้อยใจ เนี่ย หนึ่งถ้วยแล้วก็สี่ไม้เท้าโอ้โห อยากมาหาคุณนะคนคนนี้อยากมาหา อยากให้คุณกับเขานะคะได้อยู่ด้วยกันก็ได้นะคะอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์อยากแต่งงานนะ เนี่ย มีบางคนนะคะที่ทะเลาะกันแล้วก็แบบรักเลิกกันหลายครั้งเห็นไหมจะมีการมาง้อนะบางคู่นะคะ จะมีการมาง้อนะจะมีการแบบ นัดเจอหรือว่าจะมีการแบบมาหาประมาณนี้นะคะ มีสิ่งของแทนใจมามอบให้ก็ได้บางคู่นะคะ หรือบางคนจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ ด้วยกันใหม่เร็วๆนี้ก็ได้นะคะบางคนจะได้แต่งงานนะ บางคนจะได้แบบได้ถูกขอแต่งงานก็ได้นะคะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเขาอยากที่จะแสดงให้คุณเห็นนะคะ อยากที่จะชัดเจนแต่เหมือนอยากเคลียร์มากกว่าห้าดาบเป็นหนึ่งดาบอะอยากเคลียร์นะ อยากเคลียร์5 6 7มีการโกหกมีการซ่อนหรือว่ามีการปิดบังความรู้สึกหรือว่าบางอย่างก็ได้นะคะ หรือว่ามีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะ เนี่ยอยากแต่งงานบางคนจะได้แต่งงานนะเนี่ย บางคนจะได้แต่งงานนะคะ หรือว่าจะมีการแบบ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเร็วๆนี้มันเป็นสามถ้วยอะ อยากนัดเจอนัดเดทนัดดริงนะคะเร็วๆนี้ก็ได้นะคะ บางคนจะได้แบบเรียกอะไรอยู่ร่วมกันอะนะคะสร้างบ้าน หรือว่า ซื้ออะไรใหม่ๆก็ได้นะคะแบบเนี้ย คนไกลเขามีอะไรอยากจะบอกคุณ เหมือนอยากเจอคุณอะแต่คนคนนี้ยังติดงานอะอยากที่จะเคลียร์นะคะ ความสัมพันธ์นี้บางคู่นะคะ ความสัมพันธ์นี้บางคู่อยู่ไกลนะอยู่ไกลแล้วก็พอไกลกันแล้วก็จะมีความหึงหวงแล้วก็ ต้องการความชัดเจนมากกว่านี้นะ กลัวมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแอบไปมีใครหรือกลัวมีการโกหกประมาณนี้นะ บางคู่มีความสัมพันธ์ที่แตกต่าง แบบต่างวัยกันอะ นางฟ้ามีอะไรอยากจะบอกไหมคะ นางฟ้ามีอะไรอยากจะบอกไหมคะ โอ้ เนี่ยนางฟ้าบอกว่า สิ่งที่คุณกำลังทำนะคะเนี่ย don't stop นะ ให้เดินหน้าต่อให้ไปต่อไม่ต้องแบบ ไม่ต้องหยุดอะนะ เนี่ยคำตอบที่คุณรอคอยนะคะบางอย่างมันก็ต้องแบบ มันมีคำตอบหรือว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องการหรือที่คุณรอคอยนะคะบางอย่างมันต้องใจเย็นๆนะ เนี่ย บางทีมันต้องใจเย็นๆมันต้องทำใจหรือว่ามันต้องแบบสงบสติอารมณ์มากๆเลยนะ เนี่ย don't stop แล้วก็เนี่ยมันบางอย่างมันต้องใจเย็นๆนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆคิดก็ได้ ค่อยๆไตร่ตรองประมาณเนี้ยนะ เนี่ย it's up to you อยู่ที่ตัวคุณนะคะตัดสินใจนะ อยู่ที่ตัวคุณตัดสินใจว่าคุณจะเอายังไง บางอย่างนะคะ not the right time มันก็ไม่ใช่เวลาตอนนี้นะ Yes เนี่ยคุณต้องยอมรับความจริงนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะบางทีมันก็ต้องยอมรับความจริงหรือว่า บางอย่างนะคะ เราก็ต้องมีความเชื่อมั่นหรือว่าเราก็ต้องมีความมั่นใจในตัวเองก็ได้ บางคนมีเรื่องสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แต่ว่ามันจะดีขึ้นนะ มันจะค่อยๆฟื้นฟูนะคะ เนี่ยเขาบอกว่าให้รักตัวเองนะคะ ให้ดูแลตัวเองมากๆเลย เหมือนสิ่งที่กำลังทำนะคะ หรือคำตอบบางอย่างอะนะ มันอยู่ที่ตัวเราตัดสินใจก็ได้นะคะ ให้เรามีความเชื่อมั่น หรือว่าให้เรามีความมั่นใจในตัวเองนะ มันสามารถที่จะเกิดขึ้นจริง หรือว่ามันสามารถที่จะไปต่อได้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่า มันทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวเอง หรือว่ามันทำให้เราแบบ ไม่มีความสุขนะคะ เราก็ลองแบบไตร่ตรองดูนะคะ ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันดีหรือไม่ดีอ่ะนะคะ เหมือนเขาให้เราตัดสินใจเอง หรือให้เราเชื่อมั่นในสิ่งที่เราคิดมากกว่านะคะ เนี่ย คอมโพรไมซ์ บางอย่างมันก็ต้องแบบ มันก็ต้องรอก็ได้นะคะ เนี่ย บางคนเรียกร้องความชัดเจน บางคนเรียกร้องความชัดเจน หรือต้องการความชัดเจนมากกว่านี้ บางอย่างมันก็ต้องรอ หรือว่า มีคนนะคะ ที่อยากให้คุณให้อภัยก็ได้นะคะ รอให้คุณให้อภัยอยู่นะ เนี่ย in the near future รอให้คุณให้อภัยนะคะ เร็วๆนี้ก็ได้นะคะ จะมีการปรับความเข้าใจกันนะคะ ในบางคนที่ทะเลาะกันนะ บางคนแบบ บางคนเครียดหรือว่ามีปัญหานะคะ ภายในหรือว่า มีบางอย่างที่ต้องตัดสินใจก็ได้นะคะ เห็นไหมก็ให้เชื่อมั่นในตัวเองให้รักตัวเองให้มากๆนะนางฟ้าบอก คือบางอย่างเราก็ไม่ต้องหยุดก็ได้เพราะว่าแกบอกว่า don't เพราะว่านางฟ้าบอกว่า don't stop อ่ะ แต่ว่าค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจนะคะว่าสิ่งไหนดีหรือไม่ดีอ่ะ It's up to you เห็นไหม บางอย่างมันไม่มีผิดมันไม่มีถูกนะคะอยู่ที่เราตัดสินใจอยู่ที่เราเลือกก็ได้นะ เนี่ยให้เราเชื่อมั่นในความจริงหรือว่า สิ่งที่เราคิดอ่ะ หรือว่าบางอย่างนะคะให้เราตัดไปก่อนก็ได้นะคะให้เราหันมาโฟกัสที่ตัวเองมากกว่าให้เรารักตัวเองมากๆนะ ค่ะสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ